ตัว มื้อนี้เอาของมาถวาย ข้าวหกกิโล ผักสีเขียวหกชนิด ผลไม้สีเขียวหกชนิด ตามกำลัง อ่ากำลังอะไรกำลังกำลังเดือนกำลังราศี ลูกสาวให้มาเฮ็ดได้อพี่น้อง อย่างละหกอย่างละหก สีเขียว อันใดก็มีแต่เขียว จ้า
เนี่ยเขาส่งเขาส่งไลน์มาอย่างเงี้ยราศีที่เปลี่ยนชีวิตร้ายกลายเป็นดี ดีแล้วก็ยิ่งขึ้น
อันนี้ก็ปู่ขาวปู่ดำทำ
ปีใหม่ไทยเรื่องวุ่นวายผ่านไปหลังจากวันที่หก
สาธุสาธุ
ฟ้าเปิด คือธนูมังกรพฤษภเมถุนทำบุญต้อนรับความเฮงด้วยข้าวสารอาหารสดสีเขียวผลไม้สีเขียวร้อยมีเลขหกเป็นกำลัง
สาธุสาธุเอาบุญมาฝากเด้อ